แลคตาซอยรู้นะว่าคุณโตมากับกล่องนี้ แช่กล่องนี้และยังดื่มกล่องนี้ ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอยแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
อร่อยได้ไม่ยั้ง ยูโรเบเกอรี่บอลเบเกอรี่กรอบ สอดไส้ครีม เข้มข้น
ยูโร
นัดเลยชีวิตมีไว้มามันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
เกิดมาอร่อยเกิดมาสดชื่น โอ้ลาล่าบองชูดีโดน้ำผลไม้หลากรสฉ่ำๆพร้อมโยเกิร์ตจากฝรั่งเศส อร่อยสดชื่น ดีโดผสมโยเกิร์ตแจ้งเกิดความอร่อย
Dream World ชวนมาสนุกสุดคุ้ม ซื้อบัตรรวมเครื่องเล่น สอง ใบ ใบที่ สอง ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวม สอง ใบ เพียง เก้าร้อย บาท แปด พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคมนี้ที่ Dream World
แคนดี้เฟรชนมโคแท้จากน้องวัวมอมอ ประโยชน์เต็มกล่องเข้มข้นถูกใจ ผลิตจากนมโคสดจากฟาร์ม แคนดี้เฟรชนมมอมอ
เฮ้ยสวัสดีเด็กๆ เอ้านี่ มาอร่อยและสนุกกัน ว้าว อร่อยจังเลย อร่อยสนุก มีให้เลือกมากมาย อร่อยสนุกต้องดิปเปอร์
สนับสนุนโดยถั่วลิสงเคลือบตาโกแก่ โกแก่มันทุกเม็ด